เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้เราจะมาเตรียมความพร้อมสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ที่ต้องการจะลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนเป็นต้นไป มาดูคุณสมบัติหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง คุณอนุวัตจัดให้มาอัปเดตข่าวให้ทุกคนได้ทราบแล้วนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังอย่าลืม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
หลายคนถามเข้ามาครับยืนยันชัดเจนแล้วบัตรคนจนรอบใหม่ ลงทะเบียน ห้า กันยายนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกห้า นี้ครับ สามารถลงทะเบียนได้ทางไหนมีสองช่องทางนะครับ หนึ่ง ผ่านทางเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งช่องทางนี้อาจจะยากเกินไปช่องทางที่สองนะครับคุณสามารถไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทั่วประเทศนะครับที่ว่าการอำเภอ เขตของกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยาธนาคารธกสธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยนะครับ จะประกาศคุณสมบัติคนที่ผ่านเกณฑ์บัตรคนจนนะครับก็คือช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าปีหน้าเลยนะครับ แล้วบัตรที่ใช้บัตรคนจนนี้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ซึ่งคนที่ได้นะครับคุณต้องยืนยันตัวตนนะวันที่เก้ามกราคมปีหกหก สำหรับคนที่คิดว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่ได้แล้วจะอุทธรณ์มีช่องทางอุทธรณ์นะครับใครที่ไม่ผ่านคุณสมบัติเนี่ยคุณสามารถอุทธรณ์ได้ผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในวันที่ เก้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหกหก ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าบัตรคนจนครั้งหน้าจะเป็นบัตรประชาชนแล้วนะครับมิฉะนั้นเนี่ยกระทรวงการคลังบอกชัดเจนนะครับว่าใครที่ใช้บัตรประชาชนเก่าๆใช้บัตรเก่าไม่มีสมาร์ทการ์ดคุณต้องไปเปลี่ยนเป็นบัตรประชาชนแบบใหม่ที่มีสมาร์ทการ์ดถึงจะใช้เป็นบัตรคนจนควบคู่ไปได้ครับ คำถามคืออ้าวแล้วคนที่ใช้บัตรเก่าอยู่ตอนนี้ยังใช้ได้ไหมยังคงใช้ได้นะครับจนถึงสิ้นปีหกห้านี้ก่อนที่จะมีบัตรใหม่ใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีนี้มาดูคุณสมบัติคนที่จะสมัครบัตรคนจนนะครับโอ้โหหลายข้อทีเดียวครั้งนี้ละเอียดยิบเลยนะฮะหนึ่งก็คือมีสัญชาติไทยครับอายุตั้งแต่สิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไป ต้องไม่เป็นพระสงฆ์นักบวชนะครับหรือว่าผู้ถูกกักกันผู้ต้องขัง ข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือมีเบี้ยหวัดจากส่วนราชการไม่ได้นะครับรายได้ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี และหากมีครอบครัวนะครับก็ต้องเอาคนในครอบครัวมาหารรายได้ทั้งหมดนะฮะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเหมือนกันนะครับ ทรัพย์สินเรื่องของเงินเงินฝากพันธบัตรต่างๆก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะ ซึ่งรายละเอียดคุณสมบัติมันเยอะมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมลงในเพจอนุวัตจัดให้นะ ฝากแชร์เป็นประโยชน์สำหรับคุณครับ